วิเคราะห์บอลวันพุธที่ 25 พฤษภาคม พศ 2565 นะครับ วันนี้ผมได้เลือกเจลีกมาวิเคราะห์ 4 คู่นะครับ คู่แรกครับเราไปเริ่มกันที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรเจอกับคาชิว่า เรย์โซลนะครับคู่นี้จะเตะ 5 โมงเย็นนะครับจะเตะกันที่สนามซัปโปโรโดมนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรอยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 14 นัดมีอยู่ 20 คะแนนนะครับส่วนฝั่งคาชิว่า เรย์โซลนะครับอยู่อันดับที่ 5 แข่งไปแล้ว 14 นัดมีอยู่ 21 คะแนนนะครับซึ่ง 2 ทีมนี้เนี่ยมีคะแนนห่างกันเพียงแค่คะแนนเดียวนะครับแต่ว่าอันดับต่างกันถึง 3 อันดับนะครับ ผลงาน Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันนะครับก็เป็นฝั่งคอนซาโดเล่ซัปโปโรเก็บชัยชนะไปได้ 5 ครั้ง แล้วก็เป็นคาชิว่า เรย์โซลเก็บชัยชนะไปได้ 5 ครั้งนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันก็ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเป็นรายการบอลถ้วยของญี่ปุ่นนะครับผลเป็นเรโซเอาชนะซัปโปโรไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับสังเกตดีๆนะครับคู่นี้นะครับเจอกัน 10 ครั้งหลังสุดเนี่ย มีสกอร์ต่ำเกิดขึ้นเพียงแค่ 1 ครั้งนอกนั้นเนี่ยมีสกอร์สูงเกิดขึ้นถึงทั้ง 9 ครั้งเลยนะครับคู่นี้จด list สกอร์สูงไว้ด้วยได้ก็ดีนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านคอนซาโดเล่ซัปโปโรรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจากขาดเพียงแค่คนเดียวก็จะเป็นซินโชโกโรกินะครับมีรายชื่อบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าคอนซาโดเล่ซัปโปโรจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับ คู่ตรงกลางนะครับจะใช้โยชิอากิโคมาอิเล่นคู่กับคาซุกิฟูกาอินะครับตัวปั้นเกม 2 ตัวนะครับจะใช้คากุโระกาเนโกะเล่นคู่กับเรียวตะอาโอกินะครับหน้าเป้าก็จะวางทาคุมะอาราโนะเล่นหน้าเป้าในวันนี้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับคาชิว่า เรย์โซลก็ค่อนข้างจะมีข่าวดีตรงที่วันนี้ค่อนข้างจะ full team เนื่องจากรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนไม่มีเลยนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าเรโซจะมาในระบบ 3-1-4-2 นะครับคู่ตรงกลางจะใช้มาติอุสซาวิโอเรนคูกับซาซิโลโตชิมะนะครับคู่หน้าครับจะใช้มาโอโอโซยะจะควงแขนลาดตะข่ายคู่กับโทโมยะโคยามัตสึนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นไม่ต่างกันมากนักนะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมที่ซัปโปโรบุกไปเอาชนะจูบิโลอิวตะมาได้ด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของซัปโปโรจาก 5 เกมที่ผ่านมานะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรพาตีบวกไปที่ 2 เกมยกไป 1 เกมแล้วก็พาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% นะครับ ส่วนฝั่งคาชิวะเรโซฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่คาชิวะเรโซบุกไปเสมอกับ FC โตเกียวมาได้ด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของคาชิวะเรโซจาก 5 เกมที่ผ่านมานะครับคาชิวะเรโซพาตีบวกไป 3 เกม พาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านคอนซาโดเล่ซัปโปโรต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับบางสำนักเนี่ยไหลลงมาที่ราคาปอปอนะครับก็ดูทรงแล้วคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับ ซึ่งเรทอัตราสูงต่ำเนี่ยเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งนะครับก็อย่างที่บอกครับคู่นี้ลึกๆแล้วผมยังชอบสกอร์สูงนะครับเนื่องจาก 10 ครั้งหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้เจอกันเนี่ย มีสกอร์สูงเกิน 3 ลูกอยู่ที่ 9 ครั้งเลยทีเดียวนะครับก็พ่วงสกอร์สูงคู่นี้ไปด้วยได้ก็ดีแต่ถ้าเป็นอัตราเรทต่อรองนะครับด้วยความที่สูสีกันเป็นอย่างมากคู่นี้จึงมีโอกาสสูงมากที่ผลจะออกมาที่หน้าเสมอนะครับแต่ว่าผลเสมอจะมีสกอร์นะครับดังนั้น คู่นี้ผมขอเลือกรองไปที่คาชิวะเรโซคาดว่ายันได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับ เป็นคู่ระหว่างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสเจอกับเกียวโตแซงกานะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนาม NHK Spring มิชิซาวะฟุตบอลสเตเดียมนะครับ จะเตะกันเวลา 5 โมงตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 14 นัด มีอยู่ 25 คะแนน ส่วนฝั่งเกียวโตซังกาอยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 14 นัด มีอยู่ 17 คะแนนนะครับ ผลงาน Head to Head นะครับ 9 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับ เป็น F มารินอสเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด เสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นฝั่งเกียวโตซังกาครับ เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันก็เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เป็นเกมที่โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสเสมอกับเกียวโตซังกาไปด้วยสกอร์2-2 นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะครับ ภายใต้การคุมทีมของเควินมุสแคตวันนี้รายชื่อบาดเจ็บจะมีหนึ่งรายก็จะเป็นแอนเดอร์ซอนโลเปสนะครับ ดาวยิงแซมบ้าวัย 28 ปี นอกนั้นเนี่ยขุมกำลังของโยโกฮาม่าก็อยู่กันครบนะครับ โดยที่วันนี้คาดว่ามุสแคตจะวางระบบ 4-2-1-3 นะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้โทโมกิอิวตะเรนคูกับโจเอลชิมะฟูจิตะนะครับ ตัวปั้นเกมครับวันนี้จะใช้มาคอสจูเนียร์นะครับแล้วก็ 3 แนวรุกครับวันนี้จะใช้โคตะมิซูมุมะเลโอเซอาร่าแล้วก็เตรุอิโตะนากางาวะนะครับ ส่วนฝั่งเกียวโตแซงก้านะครับภายใต้การคุมทีมของโชควีแจกุนซือชาวเกาหลีใต้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับนอกจากเซว่ายังมีนาโอโตะมิซาวะมิดฟิลด์วัย 28 ปีที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว1รายเพียงเท่านั้นนะครับคาดว่าวันนี้เกียวโตซังก้าจะมาในระบบ 4-1-2-3 นะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้โชเออิทาเคดะเล่นคู่กับเทมมะมัสดะนะครับ3แนวรุกนะครับวันนี้จะใช้โคสุเกะทาเมโตมิปีเตอร์อูตาก้าแล้วก็ทาคุมิมิยาโยชินะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนค่อนข้างจะแตกต่างกันแต่ว่าฟอร์มการเล่นก็ไม่ต่างกันมากนักนะครับเจ้าบ้านโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดนะครับก็เป็นเอฟ มารินอสเสียท่าให้กับอวิสปาฟุกุโอกะแพ้ไปด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของ เอฟ มารินอสจาก 5 เกมที่ผ่านมานะครับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสพาตีบวกไปที่ 2 เกมยกไป 1 เกมแล้วก็พาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% จากการทำกำไรนะครับ ส่วนฝั่งเกียวโตซังก้าฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เกียวโตซังก้าแพ้ให้กับซานเฟเซ่ฮิโรชิมะมาได้ด้วยสกอร์3-1 ผลประกอบการของเกียวโตซังก้านะครับพาตีบวกไป 2 เกมยกไป 1 เกมแล้วก็พาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% เท่ากันเลยนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างจะแข็งเลยทีเดียวนะครับซึ่ง ราคา 1 ลูกเนี่ยไม่มีขยับไปไหนเลยนะครับแล้วก็ราคาน้ำนะครับฝั่งโยโกฮาม่าเนี่ยจะอยู่ที่ 0.8 ซะส่วนใหญ่นะครับก็น่าสนใจไม่น้อยที่ราคาน้ำค่อนข้างจะแข็งเลยทีเดียวสำหรับคู่นี้ แล้วก็พูดถึงคุณภาพทีมนะครับก็ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนี้มาตรฐานทีมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับโยโกฮาม่ายังคงรักษามาตรฐานทีมระดับท็อปของเจลีกไว้อย่างได้ดีนะครับ ส่วนเกียวโตซังก้าน้องใหม่เจลีกในฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าผลงานยังลุ่มลุ่มดอนดอนถ้าเทียบกันแล้วนะครับเกมรุกของโยโกฮาม่าในชุดนี้ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนซึ่งคู่นี้นะครับถ้าจะมองหาทีมทำกำไรก็อย่างที่บอกเลยนะครับเกมนี้อยู่ฝั่งทีมต่ออย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสน่าจะได้ลุ้นกว่าเนื่องจากวันนี้เชื่อว่า3แต้มโยโกฮาม่าเอฟมารินอสน่าจะไม่พลาดนะครับ1ลูกเนี่ย มีค่อนข้างจะแน่นอนนะครับทีนี้ต้องมาลุ้นเม็ดที่2ว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะกดได้ไหมดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสลุ้นเม็ดที่2ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับเป็นคู่ระหว่างคาชิมะแอนเลอร์เจอกับซากันโตสุนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามคาชิมะซ็อกเกอร์สเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลา 5 โมงเย็นนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับคาชิมะแอนเลอร์อยู่อันดับที่2แข่งไปแล้ว14นัดมีอยู่29คะแนนนะครับส่วนฝั่งซากันโตสุอยู่อันดับที่6แข่งไปแล้ว14นัดมีอยู่20คะแนนนะครับซึ่งทั้ง2ทีมมีคะแนนต่างกันอยู่ที่9คะแนนนะครับ ผลงาน Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันเนี่ยก็เป็นฝั่งคาชิมะแอนเลอร์เอาชนะไปได้ 6 ครั้ง เสมอกัน 2 ครั้ง แล้วก็เป็นฝั่งซากันโตสุเอาชนะไปได้ 2 ครั้งนะครับเรามาเช็คฟอร์มของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านคาชิมะแอนเลอร์นะครับ 5 นัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นคาชิมะเสมอกับอุราวะเรดไดมอนด์ไปด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของคาชิมะจาก 5 เกมที่ผ่านมาคาชิมะพาตีบวกอยู่ที่ 3 เกมยกไป 1 เกม แล้วก็พาลบไป 1 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับ ส่วนทีมเยือนครับซากันโตซูนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ซากันโตซูครับสามารถยันเสมอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่แชมป์เก่าด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของซากันโตซูครับพาตีบวกไป 3 เกม พาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% เท่ากันเลยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้ คู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงในไลน์นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้ครับ เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับ ปิดท้ายกันที่คู่ระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเล่เจอกับโชนันเบลมาเล่นะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามคาวาซากิโตโดริกิสเตเดียมนะครับ จะเตะกันในเวลา 5 โมงตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านคาวาซากิฟรอนตาเล่อยู่อันดับที่ 1 แข่งไปแล้ว 14 นัด มีอยู่ 30 คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งโชนันเบลมาเล่อยู่อันดับที่ 17 แข่งไปแล้ว 14 นัดเนี่ยมีอยู่ 10 คะแนนนะครับสถิติ head to head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันเนี่ยก็เป็นฝั่งฟอนตาเล่เก็บชัยชนะไปได้ 7 นัด เสมอกัน 3 นัด โดยที่ 10 นัดหลังสุดโชนันเบลมาเล่ไม่เคยเอาชนะคาวาซากิฟอนตาเล่ได้เลยนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้เจอกันก็เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว เป็นเกมที่คาวาซากิเปิดบ้านเอาชนะโชนันเบลมาเล่มาได้ด้วยสกอร์2-1 นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านคาวาซากิฟอนตาเล่ภายใต้การคุมทีมของโตรุโอนิกินะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้เจ้าบ้านฟอนตาเล่จะไม่มีชื่อของชงโงะทางิอุจิ เฮเซลคาโดโซ เรียวตะโฮชิมะ เคียวเฮ โนโบริสโตะ แล้วก็ชนาทิพย์สงกสินนะครับ ซึ่งดาวเตะทีมชาติไทยก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าโอนิกิจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะใช้คาซุกิโคสุกะ ชาวชมิด แล้วก็ทัตสึกิเซโกะนะครับ3หน้าลูกครับวันนี้คาดว่าจะใช้ อากิฮิโร่ อิเอมังะ เลอันโด ดามิยาว แล้วก็มาซินโยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับโชนันเบลมาเล่ภายใต้การคุมทีมของซาโตชิ ยามางูจิรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นทาคุยะโอคาโมโตะแบ็คขวาตัวเก่งของทีมยังมีอาการบาดเจ็บติดค้างอยู่นะครับโดยที่วันนี้คาดว่าโชนันเบลมาเล่จะมาในระบบ 3-1-4-2 นะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้ฮากิมิบาราตะเล่นคู่กับนาโอกิยามาดะนะครับหน้าคู่วันนี้ครับก็จะวางซูโตะมาชิโนะจะลงเล่นคู่กับยูสุเกะเซงาวะนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่เรียกได้ว่าทั้งผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับ เจ้าบ้านฟอนตาเล่ฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา4เสมอ1 5เกมหลังสุดคาวาซากิฟอนตาเล่ไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับผลประกอบการของคาวาซากิฟอนตาเล่จาก5เกมที่ผ่านมาพาตีบวกไป3เกมแล้วก็พาลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนทีมเยือนครับโชนันเบลมาเล่ฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่โชนันเบลมาเล่เปิดบ้านเอาชนะวิเซลโกเบมาได้ด้วยสกอร์2-1ผลประกอบการจาก5เกมที่ผ่านมานะครับโชนันเบลมาเล่พาตีบวกไป3เกมพาลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% เท่ากันเลยนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ราคา1ลูกนะครับแล้วก็บางสำนักเนี่ยราคาไหลลงหน้าไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ราคา1ลูกค่อนข้างจะแข็งโป๊กเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเกมนี้โต๊ะอ่านว่าเจ้าบ้านฟอนตาเล่น่าจะชนะค่อนข้างแน่นอนอยู่ที่1ลูกนะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของผลงานและก็ฟอร์มการเล่นก็ต้องยอมรับว่าคาวาซากิฟอนตาเล่ดูเหนือกว่าโชนันเบลมาเล่หลายขุมเลยทีเดียวนะครับก็ไม่แปลกที่ราคาจะเปิดมาถึง1ลูกแล้วก็มีโอกาสไหลไปที่ลูกควบด้วยซ้ำนะครับซึ่งสถิติอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเลยนะครับคาวาซากิฟอนตาเล่ยามที่ได้เล่นในบ้านมักจะทำผลงานได้ดีนะครับซึ่ง6เกมที่ได้เล่นในบ้านในฤดูกาลนี้คาวาซากิฟอนตาเล่ชนะไปได้ถึง5นัดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยิงได้8เสียไป5ประตูถือว่าผลงานค่อนข้างจะดูดีเป็นอย่างมากนะครับส่วนฝั่งโชนันเบลโมเร่ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะไม่สู้ดีนักนะครับจาก7เกมที่ผ่านมานะครับโชนันเล่นเกมเยือนเนี่ยชนะไปได้เพียงแค่1นัดเสมอ2นัดแล้วก็แพ้ไปถึง4เกมนะครับเกมเยือนครับโชนันเบลมาเร่ยิงได้4ประตูแล้วก็เสียไปถึง8ประตูเรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่สำหรับโชนันเบลมาเร่ดังนั้นนะครับคู่นี้ถ้าจะมองหาทีมทำกำไรนะครับเชื่อว่าอยู่ฝั่งต่อคาวาซากิฟอนตาเล่ที่กำแพงตั้งไว้อยู่ที่1ลูกหรือว่าลูกควบผมว่ายังได้ลุ้นกว่านะครับดังนั้นเกมนี้มีโอกาสสูงมากที่เจ้าบ้านคาวาซากิฟอนตาเล่จะเปิดบ้านถล่มใส่โชนันเบลมาเล่ดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่คาวาซากิฟอนตาเล่ลุ้นกินเต็มฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลเจลีก 4 คู่ในวันนี้นะครับทั้ง 4 คู่ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับซัปโปโรกับคาชิวะเรโซคู่นี้ผมเลือกลองไปที่คาชิวะคู่ที่ 2 ครับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสกับเกียวโตซังกะคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่มารินอสคู่ที่ 3 ครับคาชิม่าแอนเลอร์กับซากันโตสุคู่นี้เป็นคู่ VVIP นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ และคู่ที่ 4 นะครับคาวาซากิฟรอนตาเล่เจอกับโชนันเบลมาเร่คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ต่อที่ 1 ลูก กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVIP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ